สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
ตื่นยังน่ะฮะนัชชาวันนี้วันว่างๆนะคะ
ยังไม่
เรามาดู
โซฟา
โซฟาสำหรับบ้านใหม่ของเราใครยังไม่รู้ว่าน้องแม่แอนจะย้ายพวกเราครอบครัวเราจะย้ายบ้านแล้วนะฮะ
โอ้บ้านะ
ใช่ค่ะใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ใหญ่ไปเริ่มเลยค่ะ
เละตุ้มเป๊ะเลยตอนนี้
เรากำลังตกแต่งบ้านใหม่อยู่นะ
รีโนเวทด้วย
น่าจะเข้าอยู่ได้น่าจะเป็นต้นปีหรือปลายปี 2019 นะคะ แต่วันนี้นะคะ เดี๋ยว ว่างๆอ่ะเห็นโฆษณาใน Facebook ว่าโซฟามันเจ๋งดี
อ่ะ
เจ๋งไงเดี๋ยวไปดูกันไป วันนี้เรามาอยู่ที่ถนนเพชรบุรีนะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะ เป็นดีกีสแควร์เหรอ เอ้ย เราไม่ได้มากินรสดีเด็ดอะไรนี่นะฮะ มาดูโซฟาค่ะ
ไม่มีโคมไฟด้วยป๊าป๊า
มาทางนี้ค่ะ มามาค่ะ นี่ร้านนี้อ่ะร้านพอชอ่ะเข้าไปเลย นี่ตรงนี้ค่ะที่ดูมา
นี่มีลำโพงด้วยอ่ะ
มีลำโพงด้วยจริงด้วย
มา
<laughs>
ชาร์จมือถือป๊าป๊า
ไอตัวนี้กว้างเท่าไหร่ล่ะครับ
ตัวนี้ถ้าหากว่ายังไม่ได้ ยกตัวนั้นออกมาค่ะจะกว้าง
อ๋อ
2.8 เมตร
2.8 เมตร แต่ถ้ายกอันนี้มาต่อตรงนี้ได้ใช่ไหม เห็นใน Facebook อยู่
ชาร์จแบตมือถือได้ด้วยค่ะปดึง
โอ้ ชาร์จแบตได้ด้วยจริงๆด้วยค่ะ อ๋อ มันแต่ว่ามันเป็นหัวของ iPhone อย่างเดียวเหรอครับ
ก็ถ้าเป็น Android อะค่ะเป็นแบบพวก Samsung หรืออะไรเงี้ยคือเขาสามารถแบบว่าเอาสาย USB ก็คือมาเสียบ
อ๋อ ต่ออีกที แล้วก็ฟังเพลงได้เลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เก็บของได้
มีโอ้ นี่เก็บหมอนป่ะ
นี่
นี่มีลำโพงไปไหม
หมอนออกก่อน
ชึบ ใหญ่ดีเนาะ พอไหมแอน
พอ
ฮะ โอ้ มีที่เสียบแก้วด้วยนะฮะ ใช่ป่ะ โอ้ นี่มีลำโพงอีกตัวนึง
นี่ป๊าป๊ามันตัวใหญ่ดีนะเวลาป๊าป๊าโดนมาม่า
หรอ ถ้านั่งสบายไหมดูสิ
เวลาป๊าป๊าโดนมาม่าไล่ออกจากห้องมาป๊าป๊าจะได้มานอนตรงนี้ไง
<laughs> จริงเหรอ <laughs> หมอมาจะไล่ป๊าป๊าออกจากบ้านจากห้องเลยเหรอ โอเคป๊าได้ที่นอนแล้ว
ล็อกห้อง คือข้อไม่ดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะอินมัน
VC Fabric คืออะไร เก็บขนไหม
ช่วงเนี้ยถึงตรงเนี้ย
มันไอ้นี่ไป
มันกว้างไปนิดนึงเวลานั่งแล้วแบบ
ต้องมีหมอนรองอีกที
มันไม่ถึงอ่ะเพราะเวลาปกติอะนั่งอ่ะ คือขาควรจะแตะ
แอนต้องนั่งบนนี้ไง นั่งนอนเลย
ไม่หมายถึงว่าคนปกติดิไม่ได้หมายถึงคนท้องด้วย แต่ก็โอเคนะ
ไม่เพราะว่าถ้าอย่างนั้นก็กางมาแล้วเป็นนอนไปเลย
นี่ป๊าป๊าเอาตรงนี้มาต่อตรงนี้ได้ด้วย
ตัวนี้มีที่วางโน้ตบุ๊กด้วย อ๋อ เป็นรางสไลด์ออกมา อ๋อ อย่างนี้ โอ้โห แต่นี่แคบกว่าเนาะ อันนี้เท่าไหร่ 2 เมตร
ใช่
มันจะไม่มีตัว
2.3 2.2 ถึง 2.3 เมตร
อ๋อ ราคาพอกัน แต่นี่มีไฟนะฮะ อุ้ย อุ้ย ขอโทษครับ มีไฟด้วยนี่ เสาไฟ
เปิดจะไม่ได้
เอาไม่ได้ต่อไว้ไงฮะเนี่ย อันนี้คือเราต้องเสียบปลั๊กเองด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เหรอ ตอนนี้กำลังจะ test เสียง เชื่อมต่อจากมือถือได้ เสียงเพราะมากเลยค่ะเจ๊เอายังค่ะยัง โอ้โห โอ้โห อ่ะเราก็เต้นด้วย Shape of You <laughs>
ประมาณนี้
เนี่ย
เสียงดังอยู่
เมื่อกี้ก็คือยังไม่ได้เปิดดัง
อ๋อเหรอ สนุกเลยสนุกเกตฮะสนุกไหม ฮะ
นี่เลื่อนเพลงตรงนี้ได้ด้วย
นี่ต่อ จากมือถือพ่ออินนะเนี่ยเป็นบลูทูธได้ โอ้โห
กดเปลี่ยนได้ด้วยนะ
ฮะเหรอไหนลองกดดูสิ อ๋อ นั่งไปฟังเพลงไปได้เลยเนาะ
พอตอบได้
พอแล้วพอแล้วให้มันเล่นมา ดีไหม สรุปเอาตัวไหน
อ่ะตัวนี้
เอาตัวนี้เหรอ นั่งพอไหม4 คน
พอ
5 คนดิ
พอ
มาม้ามีน้องในท้องเลยนะ
ใช่ พอ
<laughs> ดีไหมล้ำดี 36,000 กว่า ตกลงเกสชอบตัวไหน
ชอบตัวใหญ่ๆเมื่อกี้
เหรอ แต่ว่าเรายังไม่สั่งเนาะขอดูก่อนเก็บเป็นข้อมูลเนาะ มาม้า ชอบตัวไหน
คือถ้าฟังก์ชันก็ชอบตัวที่นั่งแช่ตัวแรกๆที่นั่งกันนาน
โอเคเดี๋ยวเราไปดูแอนอื่นๆก่อนเนาะแล้วก็สั่งก็บอกสั่งทาง Facebook ก็ได้
ๆไม่ได้หรอกก็ต้องมาจิ้มสีผ้าดูในรูปมันไม่ชัดหรอก
<laughs> โอเคอ่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย